สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้มีความคืบหน้าสำคัญนะครับของดานิโอโมแล้วก็เปาวิกตอร์มาฝากคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่ ทั้งคู่นะครับถูกคัดชื่อออกจากทะเบียนนักฟุตบอลของสหพันธ์ฟุตบอลสเปน ส่งผลให้ไม่สามารถที่จะลงเล่นในรายการใดๆได้เลยนะครับ โดยสาเหตุหลักๆก็คือมาจากการที่บาร์เซโลนา ไม่สามารถที่จะ ส่งหลักฐานทางการเงินที่ทำให้ลาลีกาเชื่อมั่นได้ว่าพวกเขามีศักยภาพพอที่จะกลับเข้าสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งได้ทันก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พอช้าไปนะครับ พอพ้นเที่ยงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนก็ทำการคัดชื่อโอโมกับทางด้านของเปาวิกตอร์ออก ถึงแม้ว่าวันที่ สี่ มกราคมบาร์ซ่าจะยื่นหลักฐานครบถ้วนจนลาลีกาอนุมัติให้กลับสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งก็ตามนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนโอโมกับเปาวิกตอร์ซ้ำได้อีกเนื่องจากว่าขัดกับกฎข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ที่ว่าห้ามไม่ให้นักฟุตบอลคนเดียวกันลงทะเบียนสองครั้งในทีมเดียวกันในหนึ่งฤดูกาล ตรงกฎข้อนี้แหละครับที่ทำให้โอโมกับเปาวิกตอร์ยังล่องลอยอยู่นะครับ ซึ่งบาร์เซโลนาเองก็พยายามที่จะต่อสู้อย่างหนักนะครับ มีการอุทธรณ์ไปยังทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนทางลาลีกาก็ถูกปฏิเสธมา ล่าสุดเนี่ยทางบาร์เซโลนาได้ไปยื่นเอกสารนะครับร้องเรียนนะครับต่อทางสภากีฬาสูงสุดสเปนหรือว่า ซี เอส เอ ดี นะครับ แรกทีเดียวเนี่ยนักวิเคราะห์นะครับก็มองว่าก็คงจะได้ผลลัพธ์เดิมนะครับ เพราะว่าในเมื่อทางสหพันธ์ปฏิเสธลาลีกาปฏิเสธเนี่ย พวกเขาก็เชื่อกันว่าทางสภากีฬาสูงสุดคงจะไม่ ออกคำสั่งหรือว่ามี แนวทางในการพิจารณาสวนทางกับสององค์กรก่อนหน้านี้นะครับ แต่ปรากฏว่าณเวลานี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ครับว่าบาร์เซโลนาอาจจะได้เฮ เพราะมีข่าวเล็ดลอดออกมานะครับว่าทาง สภากีฬาสูงสุดของสเปนเนี่ย อาจจะรับคำอุทธรณ์ของบาร์เซโลนาไว้พิจารณาแล้ว มีโอกาสนะครับที่จะทำให้โอโมกับเปาวิกตอร์สามารถกลับมาลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่ง หลักใหญ่ใจความเนี่ยเขาว่ามันมีอยู่สามเหตุผลหลักๆนะครับที่ทางสภากีฬาสูงสุดของสเปนเนี่ยจะทำให้โอโมกับเปาวิกตอร์กลับมาลงเล่นได้อย่างน้อยๆก็เป็นการชั่วคราวครับหนึ่งเลยนะครับก็คือ เคสของโอโมกับเปาวิกตอร์เนี่ยมัน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ที่ว่าห้ามลงทะเบียนสองครั้งกับทีมเดียวกันในหนึ่งฤดูกาลโดยตรงนะครับโดยมองว่ามันเป็นเรื่อง แฟร์เพลย์ระหว่างบาร์เซโลนากับทางลาลีกามากกว่านะครับ สองเลยก็คือ กฎข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง เนี่ยนะครับมันเป็นกฎที่มันมีการพูดคุยมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนเองก็มีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงว่านักฟุตบอลสามารถที่จะลงทะเบียนสองครั้งนะครับกับทีมเดียวกันได้ในหนึ่งฤดูกาลมีการพูดคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงกฎข้อนี้อยู่แล้วและข้อสามครับซึ่งข้อนี้เขาว่ามีน้ำหนักสูงที่สุดเลยก็คือมันเป็นการทำลายอนาคตของนักฟุตบอล นะครับโอโม่กับปาวิกตอร์ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะครับแต่จะต้องพลาดโอกาสลงสนามเนี่ย สี่ถึงห้า เดือนในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังรวมไปถึงส่งผลกระทบส่งผลเสียต่อ สหพันธ์ฟุตบอลสเปนทีมชาติก็ไม่สามารถที่จะใช้นักเตะนะครับ อย่างโอโม่และก็เปาวิกตอร์ลงเล่นในนามทีมชาติได้ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ทางสภากีฬาสูงสุดของสเปน เห็นใจนะครับแล้วก็มองว่ามัน เป็นเรื่องที่ ควรจะได้รับการแก้ไขหรือไม่อย่างไรนะครับครั้งนี้ครับทางสภากีฬาสูงสุดของสเปนเนี่ยนะครับรับเรื่องของบาร์เซโลนาไว้พิจารณาซึ่งบาร์ซ่ายื่นเอกสารประมาณ ห้าสิบสอง หน้านะครับ ก็จะทำให้ทางสภากีฬาสูงสุดเนี่ยนะครับทำการใช้อำนาจนะครับ แช่แข็งการถอดถอนชื่อของโอโม่กับปาวิกตอร์เอาไว้ชั่วคราวครับ คำว่าชั่วคราวเนี่ยหมายความว่าการถอดชื่อก่อนหน้านี้จะไม่มีผลนะครับโอโม่กับปาวิกตอร์จะกลับมาลงสนามได้และ period ในการพิจารณาคดีนี้นะครับ ระบุเอาไว้ว่าสูงสุดอยู่ที่สามเดือนและถ้าลากไปสูงสุดที่สามเดือนนั่นหมายความว่าน้อยๆเนี่ยโอโม่กับปาวิกตอร์จะได้ลงเล่นภายใต้การคุ้มครองของทางสภากีฬาสูงสุดของสเปนถึงสามเดือนด้วยกันซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอามากๆเลยและ ไม่แน่อาจจะชนะคดีด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะมารอลุ้นกันดูนะครับแฟนบาร์เซโลนาโอโม่กับปาวิกตอร์จะพลิกสถานการณ์กลับมาลงเล่นให้กับทีมได้หรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเกมซูเปอร์โกปานะครับเดสปัญญาที่ซาอุดิอาระเบียอย่างน้อยๆในรอบรองชนะเลิศกับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยโอโม่กับปาวิกตอร์ถึงแม้ว่าจะร่วมเดินทางไปกับทีมด้วย คงจะไม่ทันลงเล่นนะครับคงจะไม่ทันลงเล่นแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับถึงจะพลาดรายการนี้ไปแต่รายการอื่นจะกลับมาลงเล่นได้ก็ถือว่าเป็นความพยายามที่คุ้มค่าสำหรับบาร์เซโลนาแล้วครับมาจับตาดูกันครับว่าจะสำเร็จหรือไม่